สบายดีตอนเช้า มื้อนี้มาสวนยาง เก็บบักถั่ว บักถั่วปลูกไว้ในสวนยาง ถั่วธรรมชาติ ปลอดสารพิษ บ่มีการฉีดยา กินได้เลย เรื่องธรรมชาติ นี่กกมันก็มี ขึ้นต้นมัน เริ่มจะเข้าแล้ว บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ พริกก็มี สวนนี่ มีทุกอย่าง ต้นพริกมัน เบิ่งเก็บพริกก่อน เก็บพริกดิบก่อน สิเลือดแปงเป็ด มื้อนี้บุญบ้านเด้ บุญบ้านดงยางมื้อนี้ บุญข้าวเม่า เสียงเพลงว่างๆ อยู่ในวัดเพิ่นนี่ เก็บพริกเก็บบักถั่วก่อน เฮ็ดเลือดแปงกิน อันนี้บักอื้อ เครือเพิ่นตายแล้ว อันนี้หัวสิงไค หัวสิงไคก็มี ดอกไม้บัดนี้ จะเก็บดอกไม้ไป พอดีเพิ่นเฮ็ดบุญ ดอกไม้ก็ยังปลูกนะ มีครบ ยาง มัน ไม้